อืม
อ่ะ
ไปเจอน้องพายุมา
พายุมา moment น่ารักมากพี่ยุ
อ๋อ เราอะเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
คือตัวเองไม่มีลูกไง ตอนนี้นั่งดูลูกคนนู้นคนนี้คือดูจนฝันถึงอะไม่ว่าจะเป็นพายุไม่ว่าจะเป็นแป๋วแหววเนี่ยคือแบบคือดูเอาไปเก็บไปดูจนฝัน
อืม
คือเราเป็นคนรักเด็กอยู่แล้วเราชอบ แล้ววันนั้นมีความรู้สึกว่าจะได้ไปอัดรายการสามแซ่บแล้วก็คิดอยู่ว่าวันนี้จะได้เจอพายุกับสายฟ้าไหม
อ่า
แล้วก็ได้เจอ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยสายฟ้าเขาขึ้นรถไปก่อน แล้วก็ตัวเองก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่แล้วแล้วได้ยินว่าเขากำลังจะไปก็เลยวิ่งออกมาอย่าเพิ่งไปรอก่อนอะไรอย่างเงี้ย พอเจอปุ๊บขอกอดหน่อยได้ไหมครับ คือเขาก็เดินมาแล้วเขาก็ทิ้งตัวเลยอะทิ้งตัวแล้วซบอะอะไรจะขนาดนั้นคือน่ารักมาก ขอหอมหน่อยได้ไหมครับ ขอหอมหน่อยได้ไหมครับเขาก็แบบเขินๆแล้ว แล้วก็ให้หอมแต่โดยดี
เออ
น่ารักมากค่ะเออ
เจอแล้วชอบกว่าเดิมแล้วใช่ไหมคะพี่
รักเลยคือแบบว่าชอบอุ้มกลับบ้านเลยดีไหมอืมน่ารักมากค่ะ
เออ มันคอพับคออ่อนอะไรขนาดนั้นคะพายุอ่ะ
เออเขาน่ารักไงแล้วเขาก็เขินนะแล้วเราก็แล้วเราจูบเขาในลิปสติกเราก็ติดแก้มเขาไงเราก็จะเช็ดออกเขาก็เขินอะไรอย่างเงี้ยอืม
อันนี้คือสมัครเป็นแฟนคลับตัวยงเลยใช่ไหม
ใช่แล้วจริงๆอะชอบเขาอยู่แล้วดูคลิปดูอะไรเขาตลอดคือดูเขาก็ก็ยิ้มแล้วว่าก่อนนอนจะดูคลิปเขาพวกเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อกี้ที่พี่ยุ้ยบอกว่าถึงขั้นแบบเอาเก็บไปฝัน
อืม
ฝันเลย
เลยเหรอ
ฝันเดมี่นี่ฝันถึงบ่อยมากฝันถึงขนาดพี่ธันไปบอกพี่แมทว่าเฮ้ย ยุ้ยอะฝันถึงเดมี่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยพี่แมทก็อุ้มกลับบ้านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเวลาพี่พี่ธันเขาไปซ้อมมวยเขาก็จะถ่ายรูปถ่ายคลิปเดมี่ส่งมาให้ยุ้ยอะไรอย่างเงี้ยว่าเนี่ยเจอน้องอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างนี้มันยิ่งกระตุ้นความแบบอยาก
เนาะความอยากมีไหมคะ
อยากมีใช่ไหม อยากมีตอนนี้ดูลูกคนอื่นไปก่อนอื
อันนี้กลับมารับอีกมันกลับมารับละครอีกมันยิ่งทำให้แผนไว้
ม
เลื่อนไปไหม
อืมด้วยด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยงานด้วยตอนนี้ยังแบบงานคือเยอะมากๆแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเลื่อนไปก่อนแป๊บนึงอะไรเงี้ยใจก็ยังไม่พร้อมด้วยใจหนึ่งอะอยากมีนะแต่ใจหนึ่งก็แบบเป็นคนทำงานเราไม่เคยแบบไม่เคยหยุดไม่เคยอะไรเลยมีความรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราท้องเราก็ต้องแบบต้องหยุดงานต้องอะไรยังแอบคิดถึงอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนขอเวลาอีกสักปีหนึ่งสองปีอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
พี่ธันเขาก็โอเค พยายามจริงๆอะตั้งใจไปฝากไข่เพื่อที่จะแบบเก็บเอาไว้พร้อมเมื่อไหร่ก็ก็มีได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝากไข่ถ้ามันไม่สำเร็จก็เดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยตามธรรมชาติอะไร
อันนี้ไปฝากแล้วใช่ไหมพี่ยุ้ย
ไปฝากมาแล้วแต่ว่ายังไม่สำเร็จอื
ก็คือต้องฝากเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ม คิดอยู่ว่าอาจจะไม่ฝากละ
อ่า
อืมพี่ธันเองเขาก็ไม่อยากให้เราไปเออไปเจ็บตัวหรือว่าต้องไปฝากอะไรเงี้ยถ้าไม่เป็นไรมีก็คือมีถือว่าโชคดีไปแต่ถ้าไม่มีก็ปล่อยไปตามธรรมชาติคิดว่าเรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่กับบุญมากกว่าอืม
มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ยุ้ยที่มันฝากไม่สำเร็จมันไม่
ยุ้ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณหมอก็บอกว่าอย่างยุ้ยเนี่ยยุ้ยทำงานหนักมา ยี่สิบ ปีเต็ม แล้วก็แบบดราม่าทำงานหนักนอนน้อยเครียดร้องไห้กับละครอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นถ้าจะมีนี่ต้องแบบต้องสบายๆต้องหยุดงานต้องกินต้องอัดทุกอย่างคือแบบบำรุงแบบสุดๆเพราะฉะนั้นตอนที่ยุ้ยไปทำเนี่ยร่างกายยุ้ยอาจจะยังไม่พร้อมจริงๆถ้าจะไปทำจริงๆอะต้องเบรกทุกอย่างหม่ำเล็กไข่วันละแบบเจ็ดแปดฟอง ออกกำลังกายคือทุกอย่างต้องพร้อมอะไรอย่างเงี้ยยุ้ย
อยู่ไม่ได้
อืมแต่ตอนที่จะไปฝากนี่คือแบบก็อัดยาบำรุงนะแต่มันก็อาจจะยังไม่พร้อมด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
แสดงว่ามันเกิดจากสุขภาพของเราปะ
ด้วยสุขภาพด้วยอายุยุ้ยก็อายุละอายุก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนอนก็น้อยพักผ่อนก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยทำงานก็หนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ณอารมณ์ตอนนั้นเรานอยไปเลยไหมพี่ที่เราตั้งใจมาตั้งแต่ตอนแรกว่าจะไปฝากอะไรเงี้ย
มันไม่ได้
ไม่เคยคิดเลยนะว่าเฮ้ยเราแบบเราแข็งแรงอ่ะเราแข็งแรงเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็ทำงานมาตลอดแล้วก็ไม่เคยคิดว่าเอ้ยตัวเองอายุมันจะมีผลนะนี่คือเรื่องจริงเลยนะว่าไปฝากคือแบบเพื่อนที่ไปด้วยกันคือมีไข่เยอะมากแต่เรามีไข่แบบฟองเดียวสามฟองแล้วใช้ได้ฟองเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยจริงเหรอเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับตัวเราเหรอเออไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะเป็นแบบนั้นถ้าไม่ไปตรวจก็คือไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็คุณหมอก็บอกไม่ต้องเครียดนะมันเป็นเรื่องปกติมีน้อยแต่ถ้าไม่ได้คุณภาพก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ตอนนั้นก็ใช้ได้ก็คุณหมอก็ก็ปฏิบัติตามขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่แบบเออก็ไม่สำเร็จแค่นั้นเองอืม
พี่ธันให้กำลังใจยังไงบ้าง
พี่ธันเขาสงสารยุ้ยมากกว่าเขาสงสารตรงที่เราต้องแบบถ่ายถ่ายละครอยู่ต้องมานั่งฉีดยาตัวเองถ่ายถ่ายอยู่เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงขอแป๊บนึงนะคะไปนั่งฉีดยาบนรถอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแล้วก็ต้องแบบกินยาเยอะต้องบวมต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ ไม่เป็นไรไม่ต้องแล้วเจ็บอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องทำแล้วถ้าตั้งใจจริงๆอ่ะมีมีแน่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้กำลังใจแบบนี้มากกว่าอืม
แสดงว่าตอนนั้นเราก็สู้มากเหมือนกัน
ก็พยายามอยากจะให้มันแบบครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุ้ยรู้ว่ามันยากอืม
แต่เชื่อมั่นในพี่ธันแน่นอนว่า
เชื่อมั่น เชื่อมั่นในพิธานแล้วก็เชื่อมั่นในบุญของเราอ่ะถ้าใครที่จะได้มาเกิดเป็นลูกเราก็ต้องมีอืมถ้าจะ
จริงๆมีไปขอไหมคะพี่ยุ้ยหรือว่าไปแบบว่าพึ่งแบบ
ยังยัง ยังค่ะเดี๋ยวตั้งใจคิดว่าถ้าแบบไปพร้อมแล้วจริงๆปีนี้ต้องมีแน่ๆอะไรเงี้ยก็จะเดินหน้าเต็ม steam เหมือนกันเจ็บจริงๆเจ็บแค่นี้มันเล็กน้อยมากสำหรับยุ้ยนะแต่มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวถ้ามันพร้อมจริงๆก็ค่อยว่ากันอะไรเงี้ย
ถอดใจหรือไงคะพี่ยุ้ย
อืมจริงๆอะไม่ท้อเลยนะเพราะว่ายุ้ยคุยกับคนเยอะมากบางคนทำสิบรอบ บางคนทำเจ็ดแปดรอบยุ้ยรอบเดียวหุยถือว่าเล็กน้อยมากแล้วอย่างที่บอกอย่างไอ้เรื่องเจ็บตัวเรื่องอะไรพี่ทันเขาอาจจะมองแล้วเขาสงสารเราแต่สำหรับเรายุ้ยมีความรู้สึกว่ามันเล็กน้อยมากสำหรับยุ้ยมันไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่า เออมันก็ยังแบบในเมื่อเราก็ยังไม่ได้มีตอนนี้เนาะเพราะฉะนั้นยุ้ยจะคิดมาเสมอว่าถ้าใครมีบุญจะได้มาเกิดเป็นลูกเราอ่ะมันจะมีมันก็ต้องมีแต่ถ้ามันไม่มีนะต่อให้เราพยายามแค่ไหนทำเป็นร้อยรอบมันจะไม่มีมันก็คือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดซะแบบนี้เพื่อความสบายใจมากกว่า
มี limit ไหมคะพี่ยุ้ยว่าปีหน้าถ้าไม่มีก็ไม่
อืม ไม่มีก็ไม่มีแล้วถ้าไม่มีก็ไม่มีแล้วก็อยู่กัน
ปล่อยตามธรรมชาติ
ก็ปล่อยตามธรรมชาติ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงเออ ถ้ามันไม่มีก็ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติก็คุยกันแล้วว่าอยู่กันสองคนก็มีความสุขลูกหลานก็เต็มบ้านหมาแมวก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
หรือจะมีวิธีแบบว่าอุ้มบุญอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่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 ดีกว่าเพราะถ้าอุ้มบุญจริงๆยุ้ยมีหลานที่ยุ้ยเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมมีอะไรก็มีอยู่แล้วอืมแต่แค่เราอยากจะได้ลูกที่เป็นของเราเองมากกว่าอืม